เครื่องปรับอากาศทั่วไปในปัจจุบันสามารถให้อากาศเย็นหรือร้อนได้อย่างดี โดยใช้แอมโมเนียเป็นสารทำความเย็น เครื่องปรับอากาศชนิดนี้จะปล่อยสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอน หรือสาร CFC ไปทำลายชั้นบรรยากาศโลก ทำให้ชั้นโอโซนลดลง เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก และส่งผลทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน เครื่องทำความเย็นชนิดอื่นๆ เช่นพัดลมไอน้ำ จะทำงานโดยการพ่นละอองน้ำออกมา แล้วใช้ใบพัดเป่าให้ละอองน้ำกระจายตัว จึงเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องการความชื้น ส่วนพัดลมไอเย็นจะทำงานด้วยการดึงความร้อนของอากาศ ผ่านแผ่นทำความเย็นจนน้ำระเหยออก เหลือไว้เพียงอุณหภูมิที่ลดลง ทำให้ไม่มีความชื้นในอากาศ จึงเหมาะกับพื้นที่พักอาศัย คณะนักวิจัยที่มีประสบการณ์ในการวิจัย และการพัฒนาเทคโนโลยีเทอร์โมอิเล็กทริกไม่น้อยกว่า 10 ปี เพื่อใช้เป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาด และไม่ก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม นำมาประยุกต์เพื่อสามารถผลิตไฟฟ้าและทำความเย็นได้ จากข้อเสียของเครื่องปรับอากาศ และได้แนวคิดจากพัดลมไอเย็น โดยทำการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทำความเย็นเบื้องต้น แล้วนำมาประยุกต์เป็นอุปกรณ์ทำความเย็นใช้กับเครื่องแบบทหาร เพื่อแก้ปัญหาภาวะอุณหภูมิในร่างกายสูง โรคลมแดด หรือโรคฮีทสโตรก อีกทั้งยังเป็นการคืนความสุขให้กับทหารที่เป็นรั้วของชาติได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
ครับ ขั้นตอนในการ ผลิตชุดทำความเย็นนะครับ ก็เริ่มจาก เราต้อง สร้าง น้ำอุณหภูมิปกติทำให้น้ำมันเย็นลงไปนะฮะ ก็จะได้รูปกล่องตัวนี้ขึ้นมานะครับ กล่องตัวนี้นะ คราวนี้กล่องตัวนี้มันจะมีด้านหนึ่งที่สัมผัสความเย็น ส่วนด้านอื่นๆเนี่ยเราไม่ต้องการให้ความร้อนจากภายนอกเข้าไป ทำให้อุณหภูมิน้ำเนี่ยมันร้อนขึ้นนะครับ เราก็เลยต้องทำฉนวนความร้อนนะฮะ พอเราติดฉนวนความร้อนเสร็จเราก็จะได้รูปกล่องแบบนี้นะฮะได้รูปกล่องตัวนี้ นะครับ รอบๆก็จะเป็นฉนวนความร้อน และอีกด้านหนึ่งที่เหลือไว้ก็คือเอาไว้ติด ตัวสร้างความเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง คลายความร้อนออกนะ โดยใช้แผ่นระบายความร้อนนะครับ มาติดอีกด้านหนึ่ง แล้วต้องใช้พัดลมในการระบายความร้อนออกนะครับ พอเราติดชุดตัวนี้เราก็จะได้ เป็นโมดูลแบบนี้นะครับขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็จะ ต่อปั๊มนะครับต่อปั๊มเพื่อจะดูดน้ำ จากกล่องตัวนี้ เข้าไปในท่อน้ำที่อยู่ในเสื้อนะในชุดนะครับในชุด น้ำเย็นนี้ก็จะไปวนในชุดก็จะทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกเย็นขึ้นนะครับ หลังจากน้ำวนในชุดเสร็จนะฮะพอน้ำอุณหภูมิสูงขึ้นเราก็จะ ดูดมันก็จะไหลกลับเข้ามาในถังพักตัวนี้นะครับถังพักตัวนี้ก็จะสร้างความเย็นขึ้นมาใหม่ นะ เพราะฉะนั้นวัฏจักรในการปั๊มออก แล้วก็ทำความเย็นเนี่ย ก็อยู่ที่การทดลองว่า อุปกรณ์เราสามารถสร้างความเย็นได้ในเวลาเท่าไหร่นะครับ
ในส่วนของวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะที่สร้างเพื่อควบคุมการทำงานของ เทอร์โมอิเล็กทริกนะฮะ สิ่งแรกที่เรา เน้นก็คือเราต้องหาวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ภายในท้องตลาด และก็สามารถหาจาก บ้านเราได้ด้วยนะฮะ สิ่งต่อมาก็คือ ลักษณะการกินกระแสและก็แรงดันของเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับเพราะเวลาที่เราสร้างนะฮะเราจะใช้เทอร์โมอิเล็กทริกอยู่ 2 ตัว นะฮะเพราะนั้นแรงดันและก็กระแสนะครับ ที่เกิดขึ้นจะมีค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ ทีนี้ในการออกแบบนะฮะเราก็ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะฮะที่ใช้ในการออกแบบเสร็จแล้วนะครับ ก็มาสร้างวงจร จากนั้นก็ลงอุปกรณ์ แล้วทำการทดสอบ นะฮะการทำงานของวงจรนะครับ ก็คือเวลาที่เราป้อนแรงดันเข้าไปให้กับวงจรเนี่ยนะฮะวงจรนะครับก็จะไปรับคำสั่งจาก ไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับซึ่งไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะสั่งนะครับให้ ป้อนกระแสแล้วก็แรงดันไปให้เพเทียหรือว่าแผ่นเทอร์โมอิเล็กทริกทำงานนะครับ การทำงานนะครับ ปั๊ม จะทำงานปั๊มน้ำในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ที่อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น นะครับ แล้วก็จะปั๊มน้ำเย็นขึ้นไปนะครับ จากนั้น ก็จะหยุดพัก ปั๊มหยุดนะครับ แต่เทอร์โมกับพัดลมยังทำงานปกตินะครับ เป็นช่วงที่เทอร์โมอิเล็กทริกทำความเย็นได้ดีที่สุดนะครับ เขาจะลดลงประมาณสัก 4-5 องศานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่น้ำปั๊มขึ้นไปเนี่ยนะครับ คนสวมใส่ชุดก็จะรู้สึกถึงความเย็นที่วิ่งขึ้นไปผ่าน นะครับสายยางอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็นำน้ำที่อุณหภูมิที่สูงเนี่ยนะครับ ลงมาในกล่อง control นะครับ หรือว่ากล่องทำความเย็นของเรา มันก็จะทำงานวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะฮะ
งานวิจัยที่เราพัฒนานะครับเป็นทางด้านพลังงานทางเลือก งานที่เราโฟกัสไปจะเป็นเรื่องของเทอร์โมอิเล็กทริกซึ่งเทอร์โมอิเล็กทริกนี่สามารถ ที่จะนำไปใช้ได้2ด้านนะครับด้านที่1เป็นด้านของการผลิตไฟฟ้า ด้านที่2เป็นด้านทำความเย็น นะครับนวัตกรรมที่จะนำเสนอในวันนี้จะเป็นนวัตกรรมที่ นำไปใช้ในด้านความเย็นนะครับเนื่องจากเราได้นำนวัตกรรมนี้นะครับไปประกวดในเวทีระดับนานาชาติ นะครับไปประกวด ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับกรุงเจนีวานะครับโดยนำหมวกกันน็อก smart ที่สามารถ ปรับอุณหภูมิได้นะครับสามารถทำความเย็นได้และก็ทำความร้อนได้ นะครับในขณะเดียวกันนะครับเราก็สามารถพัฒนา ตัวอุปกรณ์รับรู้อัจฉริยะไปด้วยในตัวนะครับหลังจากกลับมาที่กรุงเจนีวานะครับเราและทีมนักวิจัยได้พัฒนา นะครับไปกับทางด้านความเย็น โดยร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 29 นะครับในการพัฒนาชุดเครื่องแบบทหารเย็น นะครับซึ่งชุดเครื่องแบบทหารเย็นเนี่ยสามารถที่จะทำให้ ทหารที่ฝึกกลางแดดนะครับ ปลอดภัยจากโรคของลมแดด นะครับหรือเขาเรียก heat stroke นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและมณฑลทหารบกที่ 29 ได้ทำความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนา นะครับชุดทหารเย็นนะครับขึ้นมา ตั้งแต่นะครับรองเท้าเย็นนะครับ ชุดเสื้อเย็นนะครับและหมวกเย็นนะครับได้ทดลองนำไปใช้กับทหารจริงในมณฑลทหารบก 29 แล้วก็เราได้นำมาปรับปรุงตามที่ข้อเสนอแนะของผู้ใช้ ทางด้านความเย็นนะครับด้านความแข็งแรงทนทานและการประยุกต์ใช้งาน ให้เหมาะกับสถานการณ์จริง แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับทหารทดสอบกับทหารจริงนะครับเพื่อหลายๆส่วนที่ประสบปัญหาในกรณีของการฝึก นะครับเนื่องจาก เป็นโรคของ ลมแดดหรือว่า heat stroke ที่เราไปช่วยทหารแก้ปัญหา ซึ่งการประชุมหารือระหว่าง ทีมนักวิจัยนะครับแล้วก็ครูฝึก นะครับของมณฑลทหารบกที่ 29 เนี่ยนะครับเราได้ข้อสรุปว่างานวิจัยนี้นะเป็นนวัตกรรมที่สามารถไปคืนความสุขให้กับทหารได้ สามารถไปตอบโจทย์หรือแก้ปัญหา ช่วยทหารตรงนี้ได้นะครับผมมองถึงอนาคตข้างหน้าว่าเราสามารถที่จะพัฒนานวัตกรรมเนี่ยต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ได้ ที่จะสามารถไปช่วยเหลือ คนในอาชีพอื่นนะครับเช่นกลุ่มคนที่ไปเป็นนักดับเพลิงนะครับหรือว่าผู้ที่อยู่ในบริเวณกลางแจ้งมากๆนะครับนวัตกรรมนี้ก็สามารถที่ไปช่วยเหลือเขาได้ซึ่งก็เป็นต้นแบบ นวัตกรรมที่ ผลิตจากทีมนักวิจัยไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ
คะเราเห็นข่าวการเสียชีวิตจากการเป็นโรคลมแดดกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่านอกจากที่จะทำให้เกิดความสูญเสียแล้วก็เลยมีความคิดค่ะให้มีการผลิตนวัตกรรมนะคะ เพื่อที่จะคลายความร้อนนำมาช่วยแก้ไขปัญหานี้อีกทางหนึ่ง จะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามพร้อมกันในรายงานพิเศษวันนี้ค่ะ
จากความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศส่งผลให้โลกเกิดความร้อนเพิ่มสูงขึ้นและกระทบกับประชาชนโดยเฉพาะในรายที่ต้องอยู่กลางแจ้งที่มีแสงแดดร้อนจัดจนเกิดสภาวะโรคลมแดดขึ้นที่ในบางรายหากไม่ได้รับการปฐมพยาบาลอย่างทันท่วงทีความสูญเสียอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ทางศูนย์ความเป็นเลิศพลังงานทางเลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจึงมีการระดมทีมนักวิจัยคิดค้นนวัตกรรมผลิตความเย็นโดยเริ่มจากหมวกกันน็อกสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์จนสามารถคว้ารางวัลในการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมณกรุงเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
นะครับ เราได้นำอุปกรณ์นะครับดังกล่าวนะครับไปแข่งขันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับในการแข่งขันนั้นเรา นำอุปกรณ์การแข่งขันไป2อย่างนะครับ2อุปกรณ์นะครับจะเป็นทางด้าน หมวกกันน็อกสามารถปรับร้อนเย็นได้เราเรียกว่าหมวกกันน็อก smart นะครับ มี2ฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันปรับเย็นปรับร้อนได้อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นอุปกรณ์รับรู้อัจฉริยะนะครับซึ่งสามารถตรวจสอบ ได้ว่าของเหลวที่นำมาทดสอบเนี่ยเป็นอะไรนะครับ
ไม่เพียงเฉพาะหมวกกันน็อกทำความเย็นสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เท่านั้นที่ทางนักวิจัยศูนย์ความเป็นเลิศด้านพลังงานทางเลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจัดสร้างขึ้นในปัจจุบันยังได้ร่วมมือกับทางมณฑลทหารบกที่ 29 คิดค้นและประดิษฐ์ชุดทำความเย็นให้กับกำลังพลได้นำไปใช้ในการช่วยระบายอุณหภูมิในร่างกายระหว่างการปฏิบัติหน้าที่โดยมีอุปกรณ์ตั้งแต่หมวกเสื้อกางเกงจนถึงถุงเท้าสำหรับสวมใส่
นักวิจัยของเราจะพยายามออกแบบให้มันเล็กที่สุดสามารถที่จะเข้าไป สู่ในเครื่องแบบทหารได้ นะครับให้สามารถใช้งานได้จริงยังไม่พอนะครับยังมีความทนทานนะครับเหมือนที่นำเรียนไปนะครับ
ผมคิดว่าคงต้องใช้เวลา สักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่า หลังจากที่เราได้ร่วมมือกันกับราชภัฏเนี่ยได้ทดลองให้ทหารได้ใช้ฝึก กลางแจ้งแล้วลองตรวจสอบดูสถิติ ในเชิงสถิติเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่า นวัตกรรมนี้มีความคุ้มค่าที่จะผลิตใช้ในจำนวนวอลลุ่มเยอะๆนะครับเพื่อให้ทหารได้ใช้งานแล้วก็ ความ เสถียรของระบบมันดีหรือยังความว่าต้องเป็น military type นะครับหมายถึงว่าต้องใช้ในทางทหารได้ด้วย
จากความร่วมมือในการคิดค้นนวัตกรรมผลิตความเย็นสำหรับเครื่องแบบทหารนับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะช่วยให้ร่างกายของกำลังพลทุกนายเกิดความปลอดภัยจากสถานการณ์ภัยร้อนที่เกิดขึ้นหากการพัฒนาเสร็จสมบูรณ์จนสามารถใช้งานได้อย่างแท้จริงศูนย์ข่าวภูมิภาคทรบ 5 จังหวัดขอนแก่นรายงาน